ปัจจุบันเนี่ยเรามีหนี้ครัวเรือนอยู่ประมาณ 90% ของ GDP หรือประมาณ 15.1 ล้านล้านบาท ปัญหาก็คือว่าทำอย่างไรให้ GDP ของเราเติบโต ในเรื่องการหารายได้และการลดหนี้ก็เป็นนโยบายที่เราจะลงไปสู่ธุรกิจฐานรากนะครับ ส่วนธุรกิจ SME เราต้องให้ความรู้ grooming coaching เขารวมทั้งหาแหล่งทุนและก็ให้แหล่งเงินกู้กับเขาได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจยุคใหม่ที่เป็นเศรษฐกิจยุคดิจิทัลนะครับ ซึ่ง digital economy เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมา ดังนั้นเราต้องเสริมความเข้มแข็งในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลให้มากขึ้นที่จะทำให้เราหลุดจาก ประเทศที่มีรายได้ปานกลางนะครับ ปัจจุบันนี้หนี้สาธารณะเนี่ยเราขึ้นไปถึง 60% เนื่องจากเราเกิดการกู้ในแต่ละปีเนี่ยประมาณ 1 ล้านล้าน ดังนั้นการแก้ก็คือทำอย่างไรให้ GDP ของเราเติบโต ไม่ใช่นโยบายของการลดแลกแจกแถมเป็นนโยบายระยะสั้นทำให้เกิดภาระหนี้ของประเทศมากขึ้น เรามีหนี้ครัวเรือนอยู่ประมาณ 90% ของ GDP ปัญหาก็คือว่าทำอย่างไรเราจะเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนเข้าไปนะครับ มันก็จะสามารถไปลดหรือไปชำระหนี้ได้ ผมคิดว่าเราจะสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างเครื่องมือเครื่องไม้ในการหาเงินให้กับประชาชนพ่อค้าแม่ค้าธุรกิจฐานรากนะครับ แล้วก็ทำให้เขาเข้าถึงแหล่งทุนได้ทำให้เขาเติบโตได้นะครับ อันนี้เป็นหลักในการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน และก็หนี้สาธารณะครับ การที่เราเกิดวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยรายได้หายไป จนไม่สามารถชำระหนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจำเป็นจะต้องเข้าไปดูแลคือการแก้ไขหนี้ ผมคิดว่าปัญหาวันนี้เนี่ยคือปัญหาของหนี้ของบุคคลธรรมดามากกว่าหนี้ของธุรกิจ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะตั้งบรรษัทบริหารสินเชื่อบุคคลธรรมดาแห่งชาติ เพื่อที่จะรวมหนี้จากสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือนอนแบงก์มารวมกันเสร็จแล้วเราก็ทำการซื้อหนี้มาจากแบงก์หรือนอนแบงก์แล้วก็มาบริหารจัดการ ดังนั้นผมคิดว่าแนวทางนี้เนี่ยจะสามารถแก้ไขหนี้ของบุคคลธรรมดาได้เบ็ดเสร็จและก็รวดเร็วนะครับ พรรคชาติไทยพัฒนาของเราเนี่ยได้นำ เรื่องของสหกรณ์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจขับเคลื่อนประเทศ แก้ปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำมาใช้เป็นพรรคแรกเลยในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคิดว่าสหกรณ์เนี่ยมีวัตถุประสงค์เนี่ยที่รวมตัวกันเพื่อช่วยกันปรับฐานพัฒนาเศรษฐกิจสังคมให้กับประเทศ แล้วก็มีเจตนารมณ์ที่จะ ดูแลสมาชิกให้มีความอยู่ดีกินดี ดังนั้นเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่คิดว่าเราสามารถนำมาใช้ในการแก้ปัญหาได้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติสหกรณ์ออมทรัพย์ เราตั้งเป็นสหกรณ์ร้านค้าชุมชน ทุกหมู่บ้าน อย่างเงี้ยเราก็สามารถค้าขายแล้วก็ คนในหมู่บ้านก็มาซื้อของที่สหกรณ์นี้สหกรณ์นี้ก็มีกำไรก็สามารถปันผลให้กับสมาชิกซึ่งเป็นชาวบ้านได้ แล้วก็อยู่ร่วมกัน แล้วก็มีการเติบโตไปด้วยกัน อันนี้เป็นต้นนะครับ หรือสหกรณ์การเกษตร เราอาจจะมีสหกรณ์ ที่รวมกลุ่มกัน เอาที่นามารวมกันจากที่นาแปลงเล็กเป็นที่นาแปลงใหญ่ เมื่อเป็นที่นาแปลงใหญ่สหกรณ์ก็สามารถนำเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมาพัฒนา ในการเก็บเกี่ยวในการปลูกก็จะลดต้นทุนการผลิตได้ และหลังจากนั้นเราก็สามารถเอาผลผลิตที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยมาแปรรูปแล้วก็ติดตายี่ห้อทำแพคเกจจิ้งให้ดี แล้วก็ขายผ่านออนไลน์ หรือขายตรงสู่ผู้บริโภคเลย เราก็จะตัดคนกลางออกไป ดังนั้นเนี่ยระบบนี้ก็จะสมบูรณ์แบบทำให้คนที่ได้ประโยชน์ก็คือเจ้าของที่นาหรือเกษตรกรนั่นเอง